สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ reaction น้องวง TREASURE ถูกต้องจ้า และวันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ที่ทุกคนร้องขอกันมาอย่างเนืองแน่น
จริงมีหลายคนเดาเอาไว้ด้วยนะ
แล้วก็จังหวะ ดีๆเนาะหลังจากที่เราทำตอน EP 50 ไปแล้วก็ได้พูดบอกไปแล้วว่าเราอยากทำเกี่ยวกับน้องร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยน้องก็มีแนะนำมา2 EP นะคะหนึ่งในนั้นก็คือ JIKJIN Festival อันนี้นะทุกคน จัดไปจัดไปเลยจ้า
ใช่ อันนี้เป็น EP 1นะทุกคน
ใช่ครับผมอยากดูแล้วว่าจะเป็นยังไงนะครับผม แต่ว่าก่อนจะไปดูทำไมคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้ว
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ ถูกต้องครับผมและแน่นอนนะครับ Membership ถ้าอยากดูคลิปก่อนใคร
ฝากด้วยนะคะ
เพียงแค่กดสมัครกดจอยจอยข้างๆปุ่มsubscribe ได้เลยนะ
ใช่เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับเรานะทุกคนจะได้มีแรงทำ TREASURE ไปนานๆนะจ๊ะ
ใช่
เย้
โอเค
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ไปจ้า
ไปดูกันเลยจ้า
เจเจอุ๊ยฉากน่ารักจัง
성서 츠메 공주를 찾기 위해
เจ้าหญิงทิเม
เจ้าหญิงทิเม
랑만 피라미드를 직진해 지구로 온 12명의 직진별 왕자 서로의 불붙은 감정을 뽐내기 시작하는데 우리 정원이 애기 봉봉별 등장.
ฉากน่ารักอ่ะ
เอ้ย
มาชีค่ะ
โอ้
ยหล่อมากของเรา
อุ๊ยชุดดีมากโอ้ยคิดถึง
ชื่อน่ารักจังอุ้ย
ทุกคนดูมีระยิบระยับ
เอ้ยชุดน่ารัก
น่ารักจังเลย
พวกโบ
1루 2루 박도르별 등장.
กิ้งออกมาเหมือนหลุดออกมา
หลุดออกมาใจ
แสดงเก่งแสดงเก่ง
พ่อนักแสดงนะ โดยองฮารุโตะจองอู
น่ารักอ่ะ
มาก
요거
รอการแสดงอีกชุด
긴장이래. 긴장이네. 잠시만요. 지금 대보.
อยากเปิดตัวยิ่งใหญ่
요거 제예별 등장.
เออสลบไปแล้ว
หูหล่อมาก
หล่อจริง
เจ้าชายเยดำ
คุณโยชิผมแดงคือที่สุด
จูบจากเจ้าชายผมแดง
ไอ้น่ารักน่ารั ของคลืน สุดยอดประโยคเด็ดในศตวรรษที่ 21
사실 마지막이 하이라이트이기 때문에 마지막을 잘해야 되거든요.
เป็นไฮไลท์
รอจากคนที่เหลือกูขำแล้ว
เขามาหล่อๆนะ
เริ่มแบบเรียบง่าย มาแบบระมัดระวัง โอ้ย
โอ้ยแกมีใครมันคิดวะ
โอ้ยน่ารัก โอ้ยแต่แล้ว โอ้ยแต่แล้ว โอ้ยน่ารักมากเลย โอ้ย หน้าแดงเลยนะ
น่ารักเอาไปอาจารย์
เจ้าชายกระต่าย โอ้ยหล่อจังเลยโอ้ยคุณพาด้า
둘, 셋, 안녕.
ฮารุโตะเสียจังหวะหนึ่ง เย้
จริง Festival
โอ้ยน่ารักมาก
는 12명의 왕자가 모인 만큼 최고의 직진 미를 갖춘
ๆโอ้ยบากคิวคือหล่อไม่ไหวแล้วคุณจาฮายองว่า
โอ้น่ารักจังเลยจุ๊บไอ้เต้าคนนั้นน่ะ
할 예정입니다.
7위 번번 히쿤 7번입니다.
ชิบอนนี่ น่ารักอ่ะ
트레저 메이커 공주님들 백마탄 왕자는 누굴까요? 우리 셋? 맞습니다. 기다리고 계세요. 우리가 백마탄
ยิ้มอารมณ์มาก
저런 거 너무 좋아.
ทุกคนเป็นโมจิดึงดึงเลย น่ารัก
너에게로 직진.
โอ้ยน่ารัก
โอ้ยน่ารัก
กระตุกแรงมากขอร้อง
เออ
แล้วเขาหน้านิ่งๆอ่ะ
โอ้ยมึงน่ารัก โอ้
ชอบอ่ะ มีแต่ขี้อาย
예나 모두 베스트 직진남 진선미 획득하도록 하겠습니다. 바로 지금 당장 직진하겠습니다.
หล่อจังเลยอะ ใครร้อง
ดีจังเลย
โอ้
เออ เออ
คุณโยชิผมแดงดี เออ ทุกคนเอ็นดูมาก
น่ารัก คิดว่าอย่างดีคิดว่าอย่างดี
1루 2루 박도루.
กระหม่อมที่แสนมี
มารยาท
원래 고유해가지고 여러분들 마음에 직진하도록 하겠습니다.
와, 이거 진짜 기대되는데?
มีมารยาทจริงวะ โอ้ หล่อจังเลย
เรียก
โอ้ยเอ็นดู
เอ้ย
여러분들 마음에 뻥 하면서 직진하겠습니다.
น่ารักจังเลยอะ ตามักนี่
진짜 다 한춤 한다는 멤버들이거든요.
그러니까요. 그쵸? 그렇네.
그렇네.
음악 주세요. 주세요. 너만 믿고 간다 형은. 너에게로 직진.
โอ้ยน่ารักมากเลย
โอ้ยเอ็นดู
ถอยหลัง
ตัวสูงกับพี่ๆเยอะ
เออ
ว้า ว้า
น่ารัก
ทุ่มเททุ่มเท
제대로 된 열정을
โอ้ยน่ารัก
โอ้ย
직진 DNA를
ทำไมอ่ะ
몸풀기 게임. 레전드
น่าเอ็นดูใช่ไหม
น่ารักจังคาราโอเกะ
มาค่ะ เริ่ม
วอร์มวอร์มวอร์ม
ฮะ
เจโก
โหแค่
บางทัน
แค่วิกเดียวเองอะ
บอย
ทำไมพี่เต้ยรู้วะ
ก็คือไม่ทันอะ
Boy in Love
ฟังไม่ออกเลย
ฟังไม่ออกเป็นคำเลย
내가 이 노래를 500번 들었어.
500 ครั้ง โว้ โห หล่อจังเลยอ่ะ โอ้โหทุกคนดีมากเลยอ่ะขอร้อง สนุกแหละ
นี่น่ารัก
วู้
จะยกกับพราด้าคือดี
จริงเขาหล่อมากเลยอ่ะ
บาคิวอีก โอ้ย
แล้วทรงผมอะแม่ นี่ก็น่ารักเหลือเกินอะ ฮอตมาก วู้
เย้
เยี่ยม
주세요. Let's go. 7번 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 7 7번 7.
อ่ะอ่ะ Seventeen ปะ
ทำไมพี่เต้ยรู้ไม่รู้เหมือนกัน
세븐틴 선배님의 Rock With You.
Seventeen
ทำไมพี่เต้ยรู้
พี่เต้ยไม่ได้ดูมาก่อนใช่ปะ
ไม่ไม่
ทำไมไม่รู้เลยอะ
เดียวเท
โอ้ยน่ารักมากเซนนี้โอ้ย
ว้าว น่ารักอะ
ไป
ได้ The Rock with you ดาวเต้น ดาวเต้น
ไม่ลองแล้ว โอ้ยน่ารัก
โอ้ยน่ารักอะ
แต่ฉันอยากแข่งต่ออีก
ไปเตยตัวแทนวอดวาย
ฟังยัง
กูยังไม่ทันจะได้สักหนึ่งเมโลดี้
จริง
อ๋ออันนี้ไม่รู้
เป็นเสียงดนตรี
โอ้ย
โอ้โห
แค่แบบตึกตึกนึกไม่ออก
โอ้ยมีแต่เพลงที่ชอบอ่ะ taste ดีจริง
ไม่ไหวแล้ว ชอบที่ทุกคนมาจอยด้วยอะ
โอ้ยน่ารักโอ้ยติด ดึงตาบ้างดึงตาบ้าง ใช่
โอ้ยน่ารักจังเลยอะ ยิงกระสุนแห่งรัก นึกถึงการไปคาราโอเกะกับเพื่อนเนาะอะไรแบบเนี้ย
โอ้ยโอ้ยดี
น่ารักจัง เป็นจนเหนื่อยใช่ไหม
다음 노래 줬어요?
아 재밌네.
노래 주세요?
어 이거 그건데?
요거쟁이.
빅토르. 야 박토르.
โอ้ย EXO
โอ้ยยังไม่ได้ฟังเลยเสียงมันตีกัน
อือรอง
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
엑소 선배님의
อือรอง
재혁이 노래 아니야 이거.
재혁이 형이랑 정한이.
น่ารัก โอ้ยบุญหูกูอีกแล้ว
น่ารักอ่ะ เสียงจองอูแบบ
อ๋อเต้นเลย
ไป
โอ้โห
โอ้ยน่ารัก ฟิน ตายตาละแบบ
โอ้โห โอ้
ก็คือสี่เพลงผ่านมาเป็นเพลงที่ชอบทั้งหมด
ฉันยังฟังไม่ออกสักเพลงเลยอ่ะ
자, 여러분 몸 다 푸셨나요? 예. 자, 지금 약간 너무
โอ้ยน่ารักโอ้ยเตยเตย
โอ้โห
직진남의 감성을 어필할 수 있는 너에게로 직진송.
โอ้ยน่ารักโอ้ยน่ารัก
เตรียมการแสดงเอาไว้
이 팀인 진짜 기대가 되는데요. 래퍼 하나.
งอ
งอ
굉장히 밸런스가 맞다고 볼 수 있어요.
여러분들이 많이 아실 만한 노래를 준비해왔어요.
유명한 곡이죠.
네, My TREASURE 부탁드리겠습니다.
My TREASURE.
โอ้ยน่ารักทุมุจังเลยอ่ะ
โอ้ยเสียง
อืม อืม โอ้
It's alright. น่ารักจัง
เท่
โอ้ยชุดเหมาะกับเขาจังเลย
เจ้าของท่อน น่ารัก
วู้
มีเจ้าของท่อนชอบ
ขำหน้า ไป
น่าเต้นน่ารักด้วย
โอ้ยแต่งตัวดีทุกคนเลยอ่ะ
ทุกคนน่ารักมากเลยข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้
You're my treasure.
โอ้คุณจะยอก
จริง สนุกแหละ
เขาสนุกแหละ
ช่างกล้าจัดเซ็ตใครคิดชอบมาก
โอ้ย My Type ชอบเพลงนี้
เออเพลงที่ชอบอีกแล้ว
นาชี
นี่ไงจุดเด่นคือการเลือกเพลงที่โดนใจทีม
โ
โอ้ยน่ารัก
คิดถึงเนาะ
นานานาชีจันโช
โอ้ Treasure Box โอ้ยหล่อ
เย่
วู้เสร็จดีก็ช่างคิด
ดีทั้งหมด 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 ดีทั้งหมด
จุนกายูน่ารักจังเลยของน้อง
โอ้ยเด็กมาก
ว้าวแรปเปอร์แรปเปอร์
จะให้ยกหล่อมากหล่อมาก
โอ้
โอ้ยดีงามมาก
เพลงดีเพลงปังที่สุด
มา
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
เอาอะไรคะว้าว
ว้าวว้าว โอ้ย
โอ้ยไม่ได้ฟังนานมาก เขาเลือกเพลงดีมากเลยเนาะ โอ้ยโอ้ยดีดีดีโอ้ยยังส่งน่ารัก ไป
วู้ เท่มากขอร้อง ว้า
เขาเป็นแรปเปอร์ได้เลยนะ
นั่นน่ะดิ
โอ้ยดี
สีเท่มาก
วู้ วู้
ไป
ว้า
โอ้ยโอ้ยใจ
วู้ เท่มาก วู้
จุดไคลแม็กซ์จุดไคลแม็กซ์
โอ้ยน่ารัก
ช่วงล่างล่าเริงจนไม่หยุด
เหงื่อแตกเลย
저희는 어쩌다 보니까
โอ้ยตื่นเต้น
누난 너무 예뻐라는 노래
โอ้ยดี
이걸 해보라고 주세요.
แม่
โอ้ยตายแล้ว แล้วเหมาะกับกฮวาเราร้องอะ
มันเยโปโซ
หนูนะคือ
หนูนะเป็นลม
มีโช Replay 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 หาโช
น่ารักว่ะ
น่ารักมาก Replay replay มา
มา
มาดูเอทกัน
ว้า
โอ้โห เฮ้ย โอ้โหขนลุกรอแล้ว
สร้างยนต์บอลลิง
โอ้
โอ้ย
ทุกคนลุกแบบลุกฮือ
โอ้ยน่ารักจังโอ้ดูเพื่อนดูเพื่อน
그만 알게 된다고
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ยยิ้มคือลองไปแล้วก็ยิ้มไปน่ารัก
น่ารักจังเลย
คิดถึงอ่ะ
พัตตี้
ว้าว
หากล้องเก่ง
หากล้องเจอตลอด
จริง แต่ที่ใส่การหมุนตัว โอ้ยหล่อมาก
เขาเป็นไร
เขาเท่นะ
ว้าว
뭐라고 하든지
ว้าว
느끼도록 화가 줄게 뭐라고 부를게 뭐라고 하든
โอ้โห เหงื่อแตก ร้อน ร้อน มีคนร้อนอยู่ตรงนั้น
ดึงขากูว่า
ซับเหงื่อ
เพราะอะไรคะเต้น
เต้นแรง
เต้นแรงช่วงขาร่าเริง
แรง
โอ้ยหล่อมากขอร้อง
โอ้ย้
โอ ระวังหัวใจหยุดเต้น
โอ้ my god
ดีมากครับ
아니 마시오 귀여운 걸 어떻게 이제 그만 귀엽다고 하래 시오가.
ขอพัดลมเบิกพัดลมส่วนตัวหนึ่ง
여러분 다 제가 너무 잘했거든요, 다들.
ร้อนจริง
콘서트 예행 연습 중이었어요. 박수.
เอ้ยน่ารักเอ้ย
พักชู
จูจู
น่ารัก
누가 진짜 직진남 같냐?
โอ้ยโอ้ย
그 게 중요한 포인트지 않을까 싶어요, 제 생각에. 누가 가장 직진남 같아 보였는지. 저요.
ได้เลยเหรอ ยกมือคือให้เลยเหรอ
น่ารักโอ้ยกระตุยมาก
저는 시오 형. 저도 누난 내 여자니까 해서 거기서 뽑았어요. 저는.
อืม
내 여자였다면 직진남 같았다.
โอ้ยน่ารัก
น่ารักจริง
시오는 저요? 누가 직진남 같았어요? 네, 저는 땀 폴폴 흘리면서 열심히 한 아사히.
ว้าว
지금 아직 준비가 안 됐거든요. 감사합니다.
โอ้ยหล่อโว้ย
네, 다음 곡으로 그러면은 이어서 바로 이야기 이어서 가볼 텐데요.
จบเลย
ฮะ
ฮะ
จบแบบจบเลย
จริงเหรอเหมือนมันไม่จบเลยเนาะ
แต่จบแล้วทุกคน
แรงมาก
เพราะว่าเนี่ยก็พยายามเลื่อนดูคลิปหลายรอบมากว่าแบบจบอย่างนี้จริงเหรอแต่จบจริง
อะไรอ่ะ คือจบแค่นี้เลยใช่ปะทุกคนแรงมากทุกอย่างมันสั้นและผ่านไปเร็วมาก
ใช่
จริง
ฉันอยากจะดูอีกดูอีกตลอดไป
จริง เพลินมากเลยทุกคน
เพลินมากนะคะ
น่ารักมากแม่
ผ่านไปไวมากงงมาก
ทุกคนหนึ่งเลยทุกเพลงรู้จักหมดเลยอะเรารู้จักหมดทุกเพลงเลยอะซึ่งและประทับใจ
เออ
ฉันภูมิใจตัวเองที่ฉัน
กับการเลือก
ฟังออกได้ไงก่อนอะเรายังแบบหึ
จริง คือได้ยินแต่เสียงน้องเอาตรงปะเพลง
ใช่แบบหึ
EXO คือได้ยินแต่เสียงน้องไม่ได้ยินเสียงเมโลดี้ที่เขาขึ้นมาเลย
ใช่ยังไม่ได้ยินเลย แต่ว่าคำที่ขึ้นมาก่อนหน้าเพลงก่อนหน้านั้นก็คือแบบประโยคเป็นแบบมันไม่ใช่ประโยคมันเป็นแค่คำอะ
กระจึด
กระจึ
กระ
ฟัง
ดหนึ่ง
จึดหนึ่งกระจึด
ไม่ออกแม
ฉัน่ไม่เสียแรงที่ฉันติ่งหนึ่งวงคือวงการเกาหลี
ถูกต้องวงการเกาหลีเป็นบุญตามากที่น้องๆเต้นอือรอง
ช็อกมากติ่งทั้งหมด
ใช
จริง
บอกเลยนะคะว่าจากใจโซแอลคนนี้ที่มากลายเป็นทิวเมแล้วปริ่มหัวตา
่
เราทุกคนเต้นกันได้
เพราะว่าเป็นตำนานเนี่ยเป็นเพลงตำนานทุกคนต้องเต้นได้
แล้วชอบความที่เขาน่ารักเขาไม่ได้เอาแค่
ค่ายตัวเอง
ใช่
ลอง
คือหลากหลายตลอดทุกคอนเทนต์ของ TREASURE เลยนะเขาแบบหลากหลายตลอด
จริง
น่ารักอ่ะแบบแล้วน้องๆก็ฟังเพลงหลากหลายมาก
จริง
รู้เลยว่าเลือกเพลงมาก็คือแบบน้องฟังทุกยุคทุกสมัยนะ
จริง
ไม่ได้มาแค่ gen ตัวเองแต่น้องฟังไปถึงรุ่นพี่ซอมแบนิมแบบหลาย ๆ รุ่นที่เป็นตำนานน้องเก็บเรียบนะคะ ฟังหมดเลย
และฉันชอบการจัดเซตมากไม่รู้ใครใครเป็นคนจัด
มึงตอนที่เหลือเซตสุดท้ายคือกูขำในใจแล้วอะ
รอแล้ว
พอที่เหลือทั้งหมดก็คือ
ชอบทั้งนั้นตรดตรมพอออกมาเท่านั้นแหละ กระต่ายดึงดึงบนดวงจันทร์อะไรอย่างมากๆเลยอะน่ารักมากอะแม่
และชอบคอนเซ็ปต์มากที่แบบว่าเป็นแบบว่าดวงดาวอะไรนะดวงดาวเจ้าชาย
เออใช่ของแต่ละคน
เธอฉากเฉิดดีมากเลย
เนาะ
โอ้ยดีใจดีใจ
แค่นี้ก็เพลินแล้วอะ
แค่นี้ก็เพลินแล้วดีใจที่เขา comeback เราก็มีคอนเทนต์พิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
หวังว่าจะได้ดูอะไรใหม่ ๆ อีกต่อไปเรื่อยๆนะทุกคน
ซึ่ง EP 2เราไม่แน่ใจทุกคนว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ยทุกคนก็มา
ไม่เป็นไรมันไม่ต่อกัน
เออมันไม่ต่อกันใช่แบบ
เราก็ไม่มาต่อกันตามที่เขาไม่ต่อกันนั่นแหละ
จริงเดี๋ยวก็เว้นๆหน่อยซึ่งเห็นเหมือนกันว่าแบบมีคนบอกว่า EP 1กับ EP 2มันห่างกันนานมากๆเลยใช่ไหมเดี๋ยวไว้ยังไงเดี๋ยวเรา
เราก็จะห่างนานมากๆแบบนั้นนะ
ใช่เราทำตามเขา
เดี๋ยว
ใช่จะได้หลากหลายเนาะทุกคนตอนนี้ใน
ใช่
list ก็มีหลาย ๆ อันที่
ที่มี
น้องๆขอ
มาด้วยเนาะ
เออ TREASURE Box น้องขอกันเยอะมากแต่แบบ
มันเป็นรายการที่เหมือนน้องแข่งอะไรกันใช่ไหม
ก่อนที่น้องจะเดย์เลยคิดว่าตะไว้ก่อน
จริง
เพราะว่าอยากดูต่อแล้วพอดูต่อเรารู้สึกว่ามันจะ lost ไปเยอะ ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวพักก่อน
ใช่ใช่
เดี๋ยวว่ากันนะคะทุกคนตอนเนี้ยหลักๆ คือเราทำทีมแมปแน่ๆ มีJIKJIN Festival อันหนึ่งเนาะแล้วก็มี funny ที่น้องปากันอย่าง
เยอะมาก
ยัง ยาวเป็น list หน้ากระดาษนั้นนะคะ
เออเอาไว้เอามาสลับ
ก็น่าจะสลับตรงนี้ก่อน แล้วก็มีที่น้องๆปามาพวกไลฟ์พวกอะไรต่างๆอ่ะถ้ามีซับไทยหรือมีอะไรตักจากบ้านที่เราเคยขออนุญาตไปแล้วยังไงก็เดี๋ยวทยอยทยอยมาเนาะใครแบบอยากให้ทำอะไรยังไงก็ปามาได้นะคะ เราเห็นทุกอันนะทุกคนที่กดหัวใจก็คือแสดงว่าเห็นแล้ว
อ่านแล้วจริงๆ
ใช่บางอันอาจจะไม่ได้ตอบนะคะว่ามันเยอะมากวันวันหนึ่งก็กดหัวใจให้ทุกคนได้รับรู้นะคะ ถ้าเรากดแล้วหมายความว่าเราเห็นแล้วนะคะ ที่ทุกคนเห็นกันที่ขอกันมาเนาะปามาได้อีกนะคะรับไม่จำกัดนะทุกคนจะได้แบบมีแรงทำ TREASURE นานๆก็หวังว่าทุกคนจะแบบยังสนับสนุนกัน
ถูกต้อง
ใช่แล้ว
อันนี้ก็คือแบบว่าประทับใจเนาะทุกคนแบบว่าดีแบบจึ้งแบบหล่อ all black black and white
คิดถึงเขาอยู่ด้วยกันเนาะอยู่เยอะๆแล้วมันเพลินตาดีอะ
แล้วเหมือนกับเป็นมันเป็นไว้แบบร้องคาราโอเกะกับเพื่อนอ่ะคือที่เพื่อนพอเพื่อนเราได้ร้องเพลงเราก็แบบยืนเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือ enjoy
บอกเลยว่า TREASURE คือดาวเต้นเยอะมากดาวเต้น
คือทุกคนเป็นดาวเต้นคือ
แล้วชอบที่เขาก็เซอร์ไพรส์กันเองด้วยแบบว่า แต่ละกลุ่มก็มีไปทำโชว์
เอาเพลงนี้เหรอ
ไปแบบ create มาไปให้เพื่อนรู้อะไรเงี้ยเพื่อนก็ตื่นเต้นอุ้ยจะโชว์อะไรจ้าอะไรเงี้ย
ซึ่งน่ารักมาก ทุกคนแต่งตัวหล่อมากขอร้อง
มึงหล่อมาก แล้วJIKJINคือเป็นสีผมที่ชอบมากชอบมากอ่ะ
ใช่
แต่ละคนคือเหมาะเนาะแบบเข้ากับเขาอะ
จริง คุณโยชิคือแดงแบบแดง
แดงเพลิง
โหดีแล้วเข้ากับเขามากเลยอะไม่ได้ดูแปลกไม่ได้ดูอะไรเลยแล้วชอบมากคุณโยชิผมสีแดงเนี่ยเนาะ
เข้ามากเลยเนอะ
คุณฮารุโตะที่ออกเทาอะไรบอกไว้ใจ มาชิโฮที่แบบ
มาชิโฮน่ารัก
เหลืองๆอ่ะดีมาก
มีเหมือนไฮไลท์ไฮไลท์
และฮยอนซอกที่แบบสว่างตามาก
แล้วก็เป็นผมสั้น
เออฉันชอบ
จริงผมสั้นอันเนี้ยดีมากเลยอะ
ดีมากดีมาก
และทุกคนเสียงดีมาก
เนอะ
เวลาแบบอันนี้คือแบบร้องสดก็คือเสียงดีมาก
น่ารัก
จริง
อย่างแบบเห็นจุนกายูแรปอย่างเงี้ยแบบ
จริงโอ้ย
แล้วก็น้องจองฮวานร้องเพลงเซอร์ไพรส์พี่ๆหลายครั้งแล้วนะ
หนูนะ
มักเน่ on top ของจริงนะทุกคน
แล้วแต่งตัวน่ารักมากผูกโบน้อย
ชุดน่ะเข้ากับแต่ละคนมากเลยเนาะสไตลิสต์น่าจะแบบ enjoy เนาะเหมือนแบบว่ามีให้เลือกตั้งเยอะ
จริง
จริงรู้ว่าคนนี้จะเป็นยังไง
ก็จับลุคให้เข้ากับ character ของ
คุณโดยองยังเข้าเลยเหอะ
น่ารักมาก
เหมือนท่านหลอดอะมึง
เจ้าชายนะแบบเจ้าชาย
มี fic ไหม
ยอม
อยากอ่าน fic ท่านหลอดอะ
เออแบบคุณชาย
คุณชายเจ้าชาย
อะไรอย่างนั้น
แบบออ TREASURE ไงทุกคนปามา
ก็ปามาได้
จริงผมคุณชาย
รับตลอด
คุณชาย12 คนเนี่ยเราเลือกไม่ถูกนะ
ลาลานตาเอออยากอ่านอะไรแบบนั้นนะ
เยดำเยดำน่ารักมากเลยอ่ะเออคิดถึงน้องเลยอ่ะ
เธอฉันชอบการเปิดตัวมากเลย
น่ารักมากตอนแรกมีโบผูกอยู่ที่คอเหมือนกัน
ฉันชอบการเปิดตัวของทุกทีม
ดูมากมาก
ปั๊มหัวใจ
มีกิ้งออกมาเอยอะไรเอย
ทะลุมิติบางคนมาหล่อๆแต่ว่าเต้น
เออน่ารักมากเต้นแบบว่าเต้นน่ารักจริงกระต่ายนั้นนะ
ฉัน
แล้วฉากเขาแบบโคตรน่ารักเลยอะ
จริง
มี UFO ลอยไปลอยมา
เข้ามากเลย
เป็นอวกาศเงี้ย
สั้นมากแม่ 19 นาทีเท่านั้น
จริง สั้นจนตกใจ
สั้นแล้วก็จบแบบงง
แล้วจบแบบนี้จริง
จบแบบแกงมาก
จบแบบนี้จริงดิ
เฮ้ยแกจบแบบนี้จริงดิเหมือนคุณฮยอนซอกยังพูดไม่จบอะแต่แบบจบแล้วอะ
มึงและนึกภาพถ้าเกิดว่าเราดูสดอะแล้วจบแบบเนี้ยเราคงงงอะเราคงเหวอว่าเอา
เอางี้จริงเหรอ
อาจจะไฟล์มีปัญหาหรือเปล่า
เออไม่รู้ ซึ่งจริง ๆ แล้วอะเหมือนกับที่เราอะเคยไปตามหาก่อนที่จะมาทำอันนี้ใช่ไหม เราก็เคยไปลองดูแล้วน้องก็บอกกันว่ามันจบไปแล้วจบแบบงงมากแล้วก็ทุกคนก็รอ EP 2 ซึ่งอยู่ๆก็เว้นห่างไปนานมาก แล้วพอ EP 2 มาอ่ะเป็นคนละเรื่อง ทุกคนก็เลยงงว่าแบบอ้าวแล้วนั้นจบไปอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่เป็นไรแต่สนุก
หายไปไหน
สนุก
เอออะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าจบ แต่ว่าถือว่าก็ complete ของเขาอยู่นะ
แต่เราแต่เราก็ enjoy
enjoy มากฉันชอบช่วงล่างที่ร่าเริงมาก
เลยอะ ซึ่งร่าเริงจริง
มึงคนตัด
ดีดไม่ไหว
ของ TREASURE เอ็นดูอาซาฮีฉันบอกเลย
เป็นยังไง
เขาเลือกทุกอย่างแบบคัดอะไรแบบเอ็นดูอะ
ตอนนี้ตอนที่ไปยืนซับเหงื่อตัวเองอยู่ตรงนั้น
แบบ
น่ารักมาก
กูเข้าใจมันแบบเหนื่อย
เหนื่อย
เพราะว่าอะไรครับเต้นช่วงล่างร่าเริงไงเต้นแรงไง
ช่วงล่าง
เหงื่อแตกก็เลยร้อน
ยิ่งกว่าเบ้นะเหงื่อออกยิ่งกว่าเบ้นะ
จริง
ถ้าปูแคปยังสู้น้องไม่ได้นะน้องเหงื่อแตกแบบพลัก
เพราะฉะนั้นนะอ้อมต้องพักพี่เบเบ้ก่อนแล้วมาเต้นตามเต้นตามอาซาฮี
เต้น อาซาฮี
เหงื่อออกออกกำลังกายเหมือนกัน
ดีดไม่ไหว
จริง
ยิ่งกว่าลีน
ภาคตีเขาเจอกล้องตลอด
จริงเขาเจอกล้องตลอดแล้วเขาก็คือหากล้องเก่ง สบตากับกล้องปิงปังแล้วหล่อ
เขาหล่อเธอเขาหล่อ
แต่งตัวแบบ
เขาหล่อเขารู้ว่าเขารู้ว่า
เขาหล่อมาก
เขารู้ว่าเขาต้องทำตัวยังไง
ใช่ใช่ใช่เขาทำตัวถูกแล้วทุกคนเขาหล่อ
ฉันอยากพูดมีมนี้ฉันอยากพูดมีมนี้ใน TikTok มาเลยฉันเล่น TikTok แล้วฉันก็เจอมีมนี้ ใครจะเป็นแม่ก็เป็นกูไม่เป็นอย่างเงี้ยมีมเนี้ยใน TikTok อะทุกคนเคยเห็นไหมใครจะเป็นแม่ก็เป็นกูไม่เป็นอย่างเงี้ย
เพราะว่ากูไม่อยากเป็นแล้วแม่
ไม่อยากเป็นแม่แล้ว
ฉีกสัญญาแม่ลูก
เป็นหม่ำหมาเท่านั้น
หมาเท่านั้นหอนดังทุกคนนะคะ
จริง
น่ารักทุกคนเลย
ใช่
แล้วก็อีก EP หนึ่งที่ทุกคนบอกกันว่า ถ้าพี่ชอบดูคาราโอเกะ EP 25เห็นแล้วนะ
เออเออ
อยู่ใน list นี่แหละแต่ว่าก็ไกลอยู่ไกลอยู่
อย่าทดไว้ เพราะว่า list ยาวมากจริงแบบที่บอกกันนะทุกคน
จริง แล้วก็ สลับไปเรื่อยตาม
ใช่
ตามแบบแล้วแต่
ใช่ใช่ใช่
บอกไม่ได้เหมือนกัน
ซึ่งอันไหนถ้าเกิดเราทำ EP ต่อกันมันก็จะต้องแบบมาต่อกันไปก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแปลกๆเนาะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะอะไรมาสลับกันยังไง
ใช่
เพราะฉะนั้น
ทุกคนก็ฝากติดตาม
เพราะฉะนั้นกด
ด้วย
subscribe แล้วก็ติดตาม Line Up ได้ทุกวันจันทร์เลยนะคะทุกคน
กดกระดิ่งด้วยนะ ทุกคนมันจะได้เตือน
มากกว่านั้นต้องสมัคร
สมัคร membership ด้วย
member
เย่ได้ดูทุกคอนเทนต์ในช่องก่อนใครอย่างจุก
ใช่ไม่ใช่แค่ TREASURE นะ ใครสมัครได้จะรู้ถึงความคุ้มค่านี้บอกเลยนะคะว่าแบบคุ้มฝากด้วย
ใช่ เย้
ฝาก member ด้วยจ้า
ครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย JIKJIN กุ๊ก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  JIKJIN